กะตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือกับน้องหุ่มกะหลังจากที่อ่าทุกวันนี้ก็อยู่แต่ในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีพี่น้องอ่าที่ว่าบ่าวเหนือกับน้องหุ่มก็สิได้ออกจากบ้านพี่น้องเอ่อออกจากอำเภอภูเวียงพี่น้องเอ้ยเอ่อออกจากอำเภอภูเวียงไปพุ่นแหละพี่น้องอ่าทางอำเภอชุมแพพี่น้องเอ้ยเอ่ออำเภอชุมแพเนาะ กะถือว่าสิไปเลาะไปเที่ยวหาพี่น้องเราทางชุมแพเนาะอ่านี่ก็มีอ้ายเพิ่นเนาะมาฮับอยู่บ้านแหละพี่น้องเอ้ยแหน่อ้าย <laughs> เออเพิ่นก็ได้ติดต่อหาบ่าวเหนือกับน้องหุ่มเนาะเพิ่นก็พอดีก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะไอ้เนาะเออเพิ่นก็เลย
ห่างกันแค่ประมาณสี่สิบกิโล
แม่นประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลเนี่ยแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าอ่าพาสิมาครับบ่าวเหนือน้องหุ่มอ่าพาไปเล่นอยู่ในอำเภอชุมแพแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือกะน้องหุ่มก็ได้มาประเทศไทยเฮาอยู่อำเภอภูเวียงกะหลายวันเนาะสมควรแต่ว่าก็บ่ได้ไปครั้งนี้ก็สิได้อ่าไปกับอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นจะพาไปเล่นไปเที่ยวทางใดเนาะให้พี่น้องติดตามอ่ายาวๆกับบ่าวเหนือน้องหุ่มกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องหุ่มเบิ่น <laughs> เพิ่นเออจังใดน้องหุ่มจะได้ออกจากอ่าภูเวียงแล้วเด้นี่นี่ <laughs> คือว่าเมาแล้วเมารถท่าแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็น้องหุ่มบ่าวเหนือกินข้าวก็บ่หลายเนาะ
อืม
<laughs> อ่อนเพลียแฮงเนาะพี่น้องเพราะว่ากินข้าวก็กินบ่หลายพี่น้องคือว่าเป็นจังก็บ่ฮู้เนาะเอ่อกิน สองสาม คำก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็จะได้ออกเดินทางพี่น้องเอ้ยไปชุมแพเนาะไปหาพี่น้องเฮาชุมแพอ่าพี่น้องอยู่ชุมแพมีไผแน่ที่ติดตามน้องหุ่มบ่าวเหนือกะอ่าอย่าลืมเนาะอ่าเห็นก็ทักทายสบายดีกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าออกจากภูเวียงไปชุมแพฝนถล่มพี่น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งพายุเนาะอ่าพุ่นนะน้องหุ่มเพิ่น <laughs> ย่านสิเมารถเพิ่นอ่าตัว <laughs> หลับตาอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเอ่อฝนก็ฝนลมก็ลมเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป่าต้อนรับน้องหุ่มบ่าวเหนือไปชุมแพพี่น้อง เอ่อทางจนบ่เห็นหยังเลยมืดตึ๊บเลยพี่น้อง
นี่ก็เป็นอ่าตัวเมืองชุมแพเลยบ่
บ่เด้นี่บ่ทันได้ฮอดเด้
อ๋อนี่ยังบ่มัน
อันนี้เป็นแค่ตำบล
อ๋อเขตตำบลอ๋อครับ
นี่เด้อซั่น
อ่าจังได้น้องหุ่ม
ถ้าบ้านนั่นถ้าน้องเขาไปเห็นดอก
เมารถ <laughs> ชุมแพมันก็เป็นอำเภอที่ว่าใหญ่บ่
แม่นมันโอกาสมันสิได้เป็นจังหวัด
อ๋อครับ ซั้นขอนแก่นขอนแก่นนี่มี อ่า กี่อำเภอครับ
สิบ หกอำเภอ
อ๋อสิบหกอำ
สิบหกสิบเจ็ดอำเภอกับสองกิ่งนี่ประมาณนี้กิ่งก็ย่อยลงไปอีกเด้
ครับ อ๋อครับครับ
กิ่งก็ย่อยย่อยลงไปอีก
ว่าหลายเนาะ อยู่ลาว แขวงหนึ่งก็มีประมาณ ห้าหก เจ็ด อำเภอ หลายสุดก็สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง นี่ก็พาน้องหุ่มเพิ่นเข้าไปโลตัสเนาะพี่น้องอยู่ อ่าอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ย น้องหุ่มเพิ่นเมารถแฮงเพิ่นว่า ตัวจนสั่นหมด <laughs> น้องหุ่มเพิ่นเบิ่งไฟไล่อยู่โอ้บ่แม่นติ บ่มีแฮง บ่มีแฮงสิย่างโลตัสแล้วเดี๋ยวนี้นะ ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งเสื้อผ้า <laughs> เอาสิไปเอาหยังซั่นน่ะน้องหุ่ม
เออไปหายางเลือกเบิ่ง
ไปไปเลือกไปลองเบิ่งไป ไป <laughs> พอมีอิหยังฮู้ถึกใจฮู้ นี่ก็ โลตัสอยู่ชุมแพเนาะ เพิ่นก็ขายเครื่องหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้งามๆ สนใจ ยาบำรุงผมบ่ ผมน้องหุ่มก็ไอ้หมดเลยนี่เนาะ <laughs> ผมน้องหุ่มมันน้อยลงน้อยลงในเบิ่งจับเบิ่งดู ผ่านมาคือว่ายังหลายตอนนี้นี่น้อยหน่อย เอาก็เอา เอาไปบำรุงผมดู บางที่ก็สิได้หลายฮู้ผมก็
ว่าคือได้
เก้าสิบเก้าบาท <laughs> แต่มันคือว่าใหญ่
มันใหญ่
อันนั้นน่ะ
โอ้เยอะหลายเนาะว่ามี อืม
มันมีอันรองบ่ <laughs> หนึ่งอันผู้ชายสิแล่นนำแหละเบิ่ง
แล่นบ่ดีโอ้บ่เนื้อ
ยันสิบ่มีไผแล่นเด้เขาแล่นหนีเด้บ่แม่นเขาแล่นนำนางมา อันนี้ถือว่าเป็นในเมืองนะเนาะในเมืองของอ่า
แม่น แม่น
อย่างชุมแพเนาะ
นี่ก็ตลาด
อ๋อครับครับครับ
นี่ร้านเปิดใหม่
โอ้ในเมืองนี่ก็ส่ำอ่า แขวงอยู่ลาว <laughs> บางแขวง <laughs> ถือว่าพัฒนาเนาะอ๋อใหญ่
เข้าไปนี่เป็นบขส
ครับ
ขึ้นรถที่นี่ไปหนองคายก็ได้เด้อ
อ๋อครับ
ขึ้นรถอย่างนี้เลยขึ้นรถเอ่อมันจะมีผู้นั้นแล่น ลงอุดรก็ได้ลงหนองคายก็ได้
อ๋อที่อยู่อันนี้ไปบ่อยู่ชุมอ๋อครับ
แม่น
ก็นอกจากอ่าอ้ายเพิ่นได้พาน้องหุ่มบ่าวเหนือไปเลาะโลตัสแล้วเนาะ อ่าอ้ายเพิ่นก็ยังอ่าพาน้องหุ่มบ่าวเหนือเนาะมาอ่ากินหมูกระทะเนาะยามแลงๆอยู่ที่อำเภออ่าชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก็มาหลาย
เอา หัวจะเอาหยัง
เอามายังก็เอาแล้วแม่ อันนี้ซ้ำสั้นบ่
น่าจะแม่น
<laughs> น่าจะแม่น <laughs> บ่แน่ใจ <laughs>
น่าสร้างสรรค์
ใช่หมดแล้วเด้ น้องหุ่มเพิ่นกำลัง สิดาด
อันนี้มัน
<laughs> ดาดผัก น้องหุ่มกำลังสิดาดผัก คนเพิ่นก็หลายหลายฮ้านนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งทางหลังบ่าวเหนือเนาะ เพิ่นก็มาหลายเนาะเต็มลานเลย
อ๋อมันเอาได้ ตัวบ่ออก เป็นไข่ จุนไข่
น้องหุ่มมันจืนไข่
เดี๋ยวก็สุก
สิบ่ได้กินเด้ สิไหม้หมดเลย นี่ จังได๋แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แจ่วเพิ่นจะได้แจ่ว
แจ่วเพิ่นก็แซ่บคือกัน
<coughs> ว้า ว้า
แจ่วเพิ่นแซ่บคืออยู่อ่าอุดมไซ
แจ่วเพิ่นแซ่บเนาะแม่นบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย คือสิญ้อนแจ่วเพิ่นแซ่บพี่น้องคนมาหลายหลาย ว้ายน้องหุ่มบ่อาบน้ำบ่
ยังบ่อาบเทื่อ
<laughs> ว้าย สมพอเป็นไอเออจามตลอดอยู่
ตื่นมาจะมาอาบจะไปนอน
<laughs> มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มากินหมูกระทะอยู่ชุมแพเนาะ
หนึ่ง
<laughs>